I came here to dump some money, dropping all my money, drop some money, all this space some yummy yeah ยองเซโย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกร k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงน้อง MONEY นะครับหรือว่าน้องเงินของลิซ่าจาก blackpink นั่นเองนะครับในตอนนี้นะครับเพลง MONEY จากลิซ่านั้นได้รับรางวัลนะครับเป็นรางวัลที่น่าประทับใจและแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลย ซึ่ง MONEY นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงจากอัลบั้มเดบิวต์โซโล่ของลิซ่าซึ่งเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ดังมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่ฮิตกันไปทั่วโลกเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับจากอัลบั้มนี้ของลิซ่าเนี่ยที่ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ จากทั้งชาว Blinks นะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ประเทศไทยของเราเองรวมไปถึง Blinks เนี่ยที่อินเตอร์ทั่วโลกก็ให้การตอบรับเพลงนี้ได้ดีมากๆ เป็นไวรัลไปทั่ว TikTok เลย และในตอนนี้เนี่ยยอดวิวใน YouTube นะครับก็พุ่งขึ้นสูงมากๆ และด้วยความปังนะครับความฮิตของเพลง MONEY จากลิซ่านั้นเนี่ยในตอนนี้นะครับทางงานประกาศรางวัลเนี่ยได้มอบรางวัลให้กับลิซ่าและก็เพลง MONEY ด้วยจากงาน SEC Awards สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งก็ได้มีการประกาศรางวัลแล้วก็มอบรางวัลนี้ออกมาให้กับเพลง MONEY จากลิซ่านะครับซึ่งรางวัลที่เพลง MONEY นั้นเนี่ยได้รับมาจาก SEC Awards สองพันยี่สิบสอง นะครับนั่นก็คือรางวัลเพลงสากลแห่งปีนะครับถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นรางวัลที่สมมงมากๆ แล้วก็สมศักดิ์ศรีมากๆเลยสำหรับเพลง MONEY เพราะว่าเพลงนี้นะครับได้รับการตอบรับที่ดีจริงๆ ในตอนนี้นะครับยอดวิวใน YouTube จากเพลง MONEY เนี่ยสูงถึง หกร้อยสิบสอง ล้านวิวนะครับแล้วก็มียอดกดไลค์เนี่ยมากถึง สิบเอ็ด ล้านไลค์เลย ในตอนที่เราอัดคลิปอยู่นี้นะครับยอดวิวเนี่ยกำลังจะขยับขึ้นไปเป็น หกร้อยสิบสาม ล้านวิวแล้วเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง และยอดเนี่ยไม่ได้ดีเพียงแค่ในยอดวิวของ YouTube เท่านั้นนะครับยอดสตรีมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าแพลตฟอร์มการสตรีมเพลงเนี่ย MONEY ของเรานั้นเนี่ยก็สามารถสร้างสถิติใหม่ๆเข้ามาได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Spotify j o o x เองก็ตามนะครับหรือว่าแอปพลิเคชันฟังเพลงอื่นๆเนี่ยน้อง MONEY ของเรานั้นก็ทำสถิติต่างๆ ไว้อย่างดีเลยทีเดียว หลังจากที่มีการประกาศรางวัลนี้ออกมานะครับแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลย และหลายคนก็ออกมาพูดกันนะครับว่าเพลงนี้เนี่ยเทียบได้ว่าเป็นเพลง B-side จากอัลบั้มเดบิวต์ของลิซ่าทั้งๆที่ไม่ได้มีการโปรโมทบนรายการเพลงใดๆเท่าไหร่ รวมไปถึงไม่มี เอ็ม วี เป็นของเพลงเองนะครับมีเพียงแค่ Special Dance Performance เท่านั้น แต่ว่ากระแสต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ ถ้าหากว่ามีการต่อยอดที่ดีกว่านี้จากทางค่ายนะครับให้ลิซ่าเนี่ยได้ขึ้นโปรโมทเพลงนี้ทั้งในรายการเพลงเกาหลีรวมไปถึงรายการเพลงจากประเทศอื่นๆเนี่ยเพลง MONEY นั้นเนี่ยจะต้องได้รับรางวัลหรือว่าสร้างสถิติใหม่ๆเนี่ยได้มากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอน แต่ว่าเพียงเท่านี้นะครับสถิติต่างๆเนี่ยก็ยังทำมาได้ดีมากๆแล้วสำหรับ MONEY ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect แล้วก็เป๊ะปังอลังการจริงๆนะครับสำหรับความโด่งดังของน้อง MONEY แล้วก็ลิซ่า blackpink สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่านั้นนะครับอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความประสบความสำเร็จครั้งนี้ของลิซ่าแล้วก็ MONEY นะครับถือว่าเป็นเพลงที่น่าฟังแล้วก็เป็นเพลงที่โด่งดังมากๆเลยใครที่ชอบเพลง MONEY ของลิซ่านะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกัน ว่าพวกคุณชอบเพลงนี้ของลิซ่าเพราะอะไร และทำไมนะครับถึงชอบเพลงนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย รวมไปถึงมาร่วมแสดงความยินดีให้กับอีกหนึ่งความสำเร็จ และก็อีกหนึ่งก้าวนะครับในวงการดนตรีวงการเพลงของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยว ในตอนนี้เนี่ย MONEY นะครับก็สามารถคว้ารางวัลเพลงแห่งปีจาก SEC Awards สองพันยี่สิบสอง มาได้แล้ว หลังจากนี้ไปก็มารอดูกันดีกว่านะครับว่าการ comeback ครั้งต่อไปของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างจะปังขึ้นกว่าเดิมมากขนาดไหนและประวัติศาสตร์ในวงการทั้ง K-pop แล้วก็วงการเพลงทั่วโลกเนี่ยจะได้จารึกอะไรเกี่ยวกับสถิติของลิซ่ากันอีกเนี่ยก็มารอลุ้นแล้วก็มารอติดตามไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอมก k-pop ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่าอย่าลืมมาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาพูดถึงรางวัลนี้ของลิซ่ากับเพลง MONEY กันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยการกด subscribe ไปด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง